ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแก้งสนามนาง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดนครราชสีมา ตั้งอยู่ที่ หมู่ 11 ตำบลแก้งสนามนาง อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา ห้องของพ่อ ศูนย์รวมข้อมูลข่าวสาร การขับเคลื่อน ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแก้งสนามนาง ตั้งอยู่ในห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอแก้งสนามนาง ซึ่งในห้องของพ่อประกอบไปด้วย แหล่งเรียนรู้การขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักการทรงงาน และสื่อฐานการเรียนรู้
สวัสดีครับ ผม นายสุพันธ์ ภักดีดำรงรัตน์นักศึกษา กศน.อำเภอแก้งสนามนาง ระดับม.ต้น ครับ
สวัสดีค่ะ หนูนางละไมภักดีดำรงรัตน์ นักศึกษา กศน.อำเภอแก้งสนามนาง ระดับม.ปลายค่ะ ขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่ห้องศูนย์รวมข้อมูล การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาของกศน.อำเภอแก้งสนามนางค่ะ
ขออนุญาตนำทุกท่านถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเชิญครับ ขอนำทุกท่านถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรขอเชิญครับ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะ แนวทางในการดำเนินชีวิตแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยประกอบด้วย2เงื่อนไข3หลักการ4มิติ นี่คือแปลงเกษตร พอเพียง เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่หนึ่งเราต้องมีองค์ความรู้ในพื้นที่ ที่เราจะทำแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ รู้จักดิน ในพื้นที่ที่ของเราเรา มาแบ่งออกเป็น4ส่วน ส่วนที่หนึ่งก็เป็นสระน้ำสำหรับ เก็บกักน้ำไว้เลี้ยงสัตว์น้ำและพืชน้ำ 30% 2 เป็นนาข้าว 30% 3 เป็น ที่ปลูกไม้ยืนต้นพืชผล และพืชผักสวนครัวหรือสมุนไพร เพื่อดำรงชีวิต ในชีวิตประจำวันของเรา 2 4 เป็น 10% ที่อยู่อาศัยและโรงเรียน การเลี้ยงสัตว์ นี่คือเงื่อนไข ความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เงื่อนไขคุณธรรมมี 1 ขยัน อดทน รับผิดชอบ สามัคคี มีวินัยครับ ความพอประมาณของ เกษตรทฤษฎีใหม่ 1 เราต้อง มีความพอดีกับพื้นที่ของตนเอง 2 มีความพอดีกับแรงงานของ คนในครอบครัวของเรา 3 มีความพอดีกับ ทุนทรัพย์ของตนเอง ไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนคนอื่น นี่คือความพอประมาณของเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ หลักความมีเหตุผลคือความ พออยู่พอกินของคนในครอบครัวและ เพิ่ม รายได้ลดรายจ่าย ของคนในครอบครัว คุ้มกันก็คือความไม่ประมาท เราต้องมีความรอบรู้ ความเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมใจให้พร้อมกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้น ในการเปลี่ยนแปลงในแปลง ในทฤษฎีใหม่ของเราไม่ว่า ใน ปัจจุบันหรืออนาคต นี่คือภูมิคุ้มกัน ในแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ครับเศรษฐกิจ ก็เป็นการ ลดต้นทุน เพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย ในครัวเรือนเศรษฐกิจ เกษตรทฤษฎีใหม่ แล้วก็ในด้านสังคม เราก็นำความรู้ในแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้กับชุมชน คนในหมู่บ้านของเรา ในด้านสิ่งแวดล้อมก็คือ ในแปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ จะไม่มีสารพิษ ใดๆไม่มียาฆ่าหญ้าไม่มียาฆ่าแมลง พืชผักสวนครัว ก็จะเป็นอาหารปลอดสารพิษวัฒนธรรมก็เป็นการ สืบทอดสืบสานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สังคม สู่ชุมชน อย่างยั่งยืนตลอดไปครับ
ขออนุญาตแนะนำศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ประกอบด้วยหลักการทรงงาน 27 ข้อ เช่น 1. ศึกษาข้อมูล จากเป็นระบบ 2. ระเบิดจากข้างใน 3. แก้ปัญหาที่จุดเล็ก 4. ทำตามระดับขั้น 5. ภูมิสังคมค่ะ พระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่ 9 เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง และถัดมานี้เป็นโครงการพระราชดำริสามารถสแกนอ่านได้และหาข้อมูลเพิ่มเติมที่คอมพิวเตอร์ได้
ผู้ศึกษาดูงาน สามารถสืบค้นข้อมูลจาก Google หรือ YouTube เพิ่มเติมได้ด้วยตนเองที่บ้าน อย่างเช่น เราต้องการดูการทำฝนหลวงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็สืบค้นดูได้ที่ใน YouTube
นอกจากนี้ยังมีโมเดล ฐานการเรียนรู้จำนวน 5 ฐานได้แก่ 1. ฐานการเรียนรู้ปอปลาค่าเลิศล้ำ 2. ฐานการเรียนรู้สวนครัวอิ่มน้ำ 3. ฐานปุ๋ยหมักชีวภาพ 4. ฐานอ้อยคั้นน้ำเพื่องานอาชีพ 5. ฐานการเรียนรู้สิ่งประดิษฐ์มีค่าน่าใช้ค่ะ และมีคู่มือการเรียนรู้ชุดการเรียนรู้ประจำฐานการเรียนรู้ค่ะ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคณะศึกษาดูงานทุกท่าน ขอขอบคุณครับ